สวัสดีตอนเช้าๆจ้ามื้อนี้เห็นน้ำหมอกแล้วเด้อพี่น้องเห็นน้ำหมอกแล้วมื้อนี้ เพิ่นน่ะห้อยฝนตก มื้อนี้ว่าสิพาย่างเลาะไปเก็บผักคือเก่าจ้ะพี่น้อง เก็บแต่ผักอยู่ข้างรั้วข้างทางแถยายโสวตี เอาแนวมักเนาะพี่น้องเนาะได้บรรยากาศอีกต่างหากนะมาฟังเสียงนกนำกันเด้อจ้ะเด้อ หมาผู้ใดน้อนี่เนาะ มาฟังเสียงนกเสียงหนูนำกันยามมื้อเช้าเห็นบ่หญ้าพุ่นน่ะ ยอดน้ำหมอก น้ำหมอก มื้อนี้พาไปทางนี้จ้ะ มื้อนั้นยายโสพาไปเก็บผักกฐินทางนั้นจ้ะเห็นบ่หมอกพัวนัวเลยจ้ะพี่น้องหมอกลงขนาดแดดออกแล้วยังมีหมอกอยู่เนาะ มื้อนี้บ่เห็นเขาเจ้ามากลจีโปม อืมบักแข้งตัวนี้กำลังเป็นดอกจ้ะ มีหน่วยบ่น้อเนาะ ดอกมะแข้งธรรมชาตินี่ผู้ใดกายทางมาก็แวะเก็บจ้ะพี่น้อง เก็บกินได้เบิดจ้ะบ่มีเจ้าของเนาะ คันมีอยู่เจ้าของแต่ว่าเขาเจ้าบ่แพงจั่งซี้นะขึ้นอยู่นำหัวนำฮาวอยู่นำอันนี้จั่งซี้นะ เฮาก็เก็บกินได้เนาะของบ้านเฮาแม่นบ่ป๊าดผักกฐินต้นนี้พี่น้อง นี่มื้อนี้สิมาเก็บผักกฐินไปตำบักหุ่งกินกับตำบักหุ่งเด้อมื้อนี้เด้อ มื้อนี้สิตำบักหุ่งเหิ่มใส่บักกอกซั่นตั่วล่ะ พี่น้องเบิ่งซอยยายโสดูพุ่นน่ะ ตั้งแต่เหงานี่ก็กินบ่เบิดจ้ะผักกฐินพุ่นน่ะ หลายแฮง กำลังอ่อนอัวรัวเลยเขาเจ้าตัดขึ้นไหมจ้ะเขาเจ้าตัดขึ้นน่ะอ่อนอัวรัวอยู่พุ่นน่ะ สะอ่อนแฮงเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวยายโสกลับมาก่อนพาย่างก่อนจ้ะ พาย่างจักบาทก่อน พาย่างฟังเสียงนกก่อนเนาะ เย็นมื้อนี้สิบเก้าองศาเด้อจ้ะอยู่อุดรเนาะ สิบเก้าองศา ฝรั่งว่า perfect perfect อากาศฝรั่งว่า สำหรับไทบ้านเฮาก็ว่าหนาวหนาวหนาวไปแต่จักหน่อยก็ คันสิบสี่สิบห้าองศาก็พากันดังไฟผิงซั่นตั่วจ้ะนี่ สิบสี่สิบห้าองศาก็ดังไฟผิง อุ้ยหอมใบหนาดเด้พี่น้องเอ้ยนี่ มีแต่ใบหนาดใบเป้าต้นบักหวดข่านี่เห็นบ่อันนี้ต้นบักขามป้อมจ้ะ ต้นบักขามป้อม มีหมดเด้จ้ะอยู่แถวบ้านยายโสนี่ โอ้ยพุ่น มีหมดซุแนวซุอย่างซุแนวเสียงรถแล่นอยู่หนทางใหญ่จ้ะ เดี๋ยวพาย่างเลาะก่อนจั่งค่อยสิไปเก็บผักกฐินเนาะผักกฐินก็งามหลาย ออกไปทางนี้ก็สิเข้าทางในเมืองจ้ะ ไปทางนี้ก็ได้จ้ะลัดออกไปหนทางใหญ่คือเก่าเนาะ อุ้ยอันนี้ผักผักอันนั้นเด้พี่น้องนี่ผักกันตงพี่น้องเคยกินบ่จ้ะผักกันตงที่เฮาเอาไปออมใส่เนื้อใส่หยังแหมพี่น้องนี่นี่อีหยังเขาเจ้าเอิ้นผักอีหยังแหน่ผักหวานบ้านบ่จ้ะมีอีหยังนี่ มีฮอดยานางพู้นเด้อนี่มีฮอดยานางนี่นี่นี่ยอดผักกันตงนี่ฮ้อยเขาเจ้ามาเก็บไปออมใส่เนื้อคือผักหวานบ้านบ่จ้ะนี่แม่นบ่ แม่นบ่พี่น้องว่า ผักกันตงกับผักหวานบ้านมันอันเดียวกันบ่เนาะเนาะอืม นี่กินได้เด้อจ้ะนี่กินได้กินได้ไทบ้านเฮานี่แต่ว่าบ่ได้กินโดนแล้วจ้ะนี่ เอ้ยคือกินเหล้าขาวอิหยังก็เศร้าแท้
แก้หนาวแก้หนาว
<laughs> แก้หนาวแม่นบ่
กลับมื้อใดนี่
กลับจักอ่าเดือนหน้าจ้า
เดือนหน้าเอ้าเหรอ
อืม
เอามันบ่เข้าดาวอยู่บ้านเฮากันบ่
อ่ายะบ่ได้เข้าดอกตี้เบิ่งส่ง อืม เดี๋ยวยายโสสิพาเก็บผักกฐินต้นนี้จ้ะ อู้ยเบิ่งหมากอันนี้เขาเจ้าโอ้อันข้าวโพดเขาเจ้ากำลังสิปรุงจะถึงน้ำหมอกแล้ว เก็บผักกฐินริมรั้วนี่จ้ะ ยายโสคือหากินง่ายแท้ว่าติว่าว้ายหากินง่ายคือหยังนี่ตัวบ้านเฮาเนาะ นี่เห็นบ่ ยอดอ่อนๆเลย ยอดอ่อนๆเลยจ้า โอ้ย ถืกน้ำหมอกเท่าใดแฮ่งงามพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะยอดอ้วรั่วอยู่นี่บ่สนะสนายแต่สิกิน ผักไร้สารเนาะ อืม ผักไร้สารเพิ่นว่า อุ้ยสะอ่อนแฮงพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ สะอ่อนแล้วสะอ่อนอีก เนาะ อยู่เมืองนอกบ่ได้กินเด้พี่น้องว่าบ่แบบนี้เนาะ จักอันจักเอาผักกฐินอีหยังดอกอันส่งไปให้กันกินแม่นบ่ ผักกฐินแบบที่ว่าใบโลนนั่นแหมอันใบโลนก็บ่ว่าดอกอัน ห่าลางอันน่ะพี่น้องมีตั้งแต่อัน มีแต่อีหยังล่ะมีแต่อัน ขวนมันนั่นแหมบ่มียอดเด้มีแต่ขวนแหมตัดขวนไปให้กันกินก็มีแหมส่งให้ไปกันอันส่งไปอันให้สู่อยู่ซุมอยู่เมืองนอกกินแหม อันมีแต่ขวนก็ส่งให้กันกินไปให้กันกินซะดอกว่าหั่นโอ้ให้หมู่เบิ่งอยู่โซขี้ลายก็มียอดนี่ก็ไคคันใบโลนอีกก็อีกแบบหนึ่งอยู่ ต้องอ้อมไปเอาทางนั้น อู้ เก็บเอาทางนี้ก่อนมีแต่ยอดใหญ่ๆ โอ้ยพุ่นนะ ยอดอ้วนอ้วนอ้วนๆเลยจ้ะ มีแต่ยอดอ้วนๆเลยพุดาโอ้ย เดี๋ยวกระโปรงมาอีกดอก เสื้อ ธรรมชาติแห่งบ้านนา ฝนตกมา มีของกินติ อุ้ย สะอ่อน ปื๊ดผักกระถินริมรั้ว <laughs> พ่วมสุก ไปกินไปตำบักหุ่งโอ้ เนี่ย ไปตำบักหุ่งจะไปตำบักหุ่งจ้า เก็บเอาก่อนเก็บเอาก่อนเก็บเอาก่อน เออเออ ไม่หลาย พี่หลอกบ่พ่อเขาสากพี่หลอกบ่พ่อเขาสากว่าติว่า เขาเจ้าบอกว่ามันหกเฮียนว่าติหมู่เฮาบ่อยากกินว่าติ บ่เคยพ้อบ่เคยพ้อ เดี๋ยวครั้งนี้ก่อน เดี๋ยว จ้าอันนี้คือเมนูกินง่ายจ้ะพี่น้อง ตำบักหุ่งเหิ่มใส่บักกอกจ้ะใส่บักกอกเนาะใส่บักถั่วจักหน่อยจ้ะอันนี้กากหมู กากหมูทอดจ้ะ กากหมูทอดลูกซื้อมาให้จ้ะ แล้วก็ผักกระถินที่ไปเก็บวางหันล่างเรียบร้อยแล้วจ้ะ ว่าสิตำบักหุ่งจ้ะพี่น้องจ้ะตำบักหุ่งเหิ่ม มาเด้อมาเด้อมากินข้าวง่ายนำกันบาดที่นี่ พี่น้องบอกยายโสว่าอันเอาแนวห้องก้นคกในยายโสคกอันมันสิแตกเพิ่นนะว่าแม่นอีหลีจ้ะ ยายโสห้องเราได้อจ้ะเด้อ ขอบคุณที่เป็นห่วงจ้ะ <laughs> จะตำมักหุ่งจ้าเยี่ยมกับบักพริกใส่ เดี๋ยวยายโสสิเอาเครื่องใส่ก่อนจ้ะ ยามนี้ยามบักกอกสุกจ้ะอยู่น้ำทงไฮทงนาเฮาเนาะหลายหลายถุงละสิบบาทไผ่เซ่พี่น้องเอ้ยบักกอกกันนะ เข้ากันเป็นหยังก็ตำบักหุ่งเหิมเนาะ มาถึงช่วงพอดีพอดีเลยยายโสก็ได้จ้ะ มะเขือเลนใส่แล้วก็บักนาวใส่จักหน่อยจ้ะ อืม น้ำปลาร้าใส่จ้ะ น้ำปลาแดกบ้านเฮาก็ถูกถูกพี่น้องขวดละซาวขวดละใดนึงเด้ ก็ไปอยู่เมืองนอกนั่นเนาะก็คือว่านั่นล่ะจ้ะ กินดีแท้ๆอันปลาแดกอยู่เมืองนอกก็ได้อันเปียงเปียงแห้งแพงเท่าใดแห้งเปียงพี่น้องเอ้ย ผงนัวใส่น้ำปลาใส่แล้วก็ผงนัวใส่ น้ำตาลใส่นิดนึงจ้ะบ่มีน้ำตาลปี๊บเอาน้ำตาลอันนี้แหละจ้ะใส่ เปรี้ยวหวานเนาะ จักหน่อยจ้ะ แล้วก็เอาบักหุ่งบักถั่วใส่เล็กปลากระดีพอได้สีกปลาแดกเนาะ ลืมลืมโอ้ยมันบ่อึดแนวกินเลยจักสิกินอีหยังพี่น้องเอ้ยบางเนี่ย มันบ่อึดบ่อยากจ้ะจักสิชั่วเลย เริ่มนะคะยอยอฟิกซ่า อ๋อ ความนัวจ้ะรับประกันความนัวเนาะ อืมตำบักหุ่งเหิ่มใส่บักกอกใส่ปลาแดกพี่น้องเอ้ย แล้ว เสร็จเลยจ้ามาเมื่อเด้อตำบักหุ่งเหิ่มใส่บัก ปลาแดกใส่บักกอกพี่น้องแล้วก็ อันนี้ปิ้งส้มปลาเนาะ ปิ้งส้มปลา ปิ้งส้มปลามาแต่เขื่อนซื้อมาแต่เขื่อนจ้ะแล้วก็ผักกระถินจ้ะ อันนี้เป็นแกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่เด้อพี่น้องเด้อซื้อมาเป็นถุงจ้ะ เพิ่นเฮ็ดขายยามมื้อเช้านะ มามามาจ้าส่ำนี้ก็แล้วแล้วจ้า